นางเอกของเราก็แอบชอบเพื่อนที่ทำงานอยู่คนหนึ่งนะครับเธอเองก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อจะได้ใกล้ชิดเขาแต่ว่าอยู่ดีๆผู้ชายคนนี้ก็ดันมีแฟนซะงั้นนางเอกของเราก็แอบเสียใจแต่ว่าเธอเองก็ยังไม่ตัดใจนะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นนางเอกกับคุณสามีกำลังนั่งกินกาแฟเตรียมตัวจะออกไปทำงานระหว่างนั้นนางเอกของเราก็ได้บอกกับคุณสามีนะครับว่าพรุ่งนี้มันจะมีงานเลี้ยงนะฉันอาจจะกลับบ้านดึกคุณสามีก็เลยได้บอกนะครับว่ามีอะไรต่อจากนี้ไหมนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าไม่มีอะไรหรอกค่ะแค่ฉันจะบอกคุณว่าฉันจะกลับบ้านดึกก็เท่านั้นอ๋อโอเคครับงั้นผมขอตัวออกไปทำงานก่อนแล้วกันนะครับจากนั้นทั้งสองคนก็เลยได้แยกย้ายกันออกไปทำงานแล้วสักพักนึงนางเอกของเราก็ได้มาถึงที่ทำงานเรียบร้อยนะครับเธอเองก็นั่งทำงานอยู่แต่ว่านางเอกของเราก็ไม่ค่อยจะตั้งใจทำงานเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามัวแต่แอบมองผู้ชายคนหนึ่งอยู่นั่นเลยครับนางเอกของเราแอบชอบผู้ชายคนนี้อยู่นั่นเองแล้วสักพักหนึ่งนะครับพี่หนุ่มผมยาวก็เอางานมาส่งให้นางเอกของเราซึ่งนางเอกของเราก็รู้สึกดีทุกครั้งนะครับที่พี่หนุ่มผมยาวเดินเข้ามาหาเธอเองก็เลยได้ขอบคุณไปนะครับจากนั้นพี่หนุ่มผมยาวก็เลยขอตัวไปนั่งทำงานต่อได้สักพักหนึ่งนะครับก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามานั่นเลยครับผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนพี่หนุ่มผมยาวนั่นเองเธอเองก็ได้เอาข้าวกลางวันมาให้พี่หนุ่มผมยาวของเรานะครับเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยพี่หนุ่มผมยาวของเราลืมข้าวนั่นเองซึ่งพอนางเอกของเราเห็นเธอเองเนี่ยก็แอบเสียใจแอบอกหักไปนิดนึงนะครับเพราะว่านางเอกของเราไม่รู้นะครับว่าพี่หนุ่มผมยาวมีแฟนแล้วส่วนพี่หนุ่มผมยาวของเราเนี่ยก็ออกลูกเขินลูกหวานกับคุณแฟนซะเหลือเกินนะครับจนเพื่อนๆในที่ทำงานก็ได้แอบแซวไปนะครับว่าทั้งสองคนเนี่ยเพิ่งแต่งงานกันหรือเปล่าเนี่ยจะหวานอะไรขนาดนั้นพี่หนุ่มผมยาวก็เลยได้แนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนะครับพร้อมกับบอกด้วยว่าพวกเราแต่งงานกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วแต่อาจเป็นเพราะว่าเราสองคนรักกันมากหรือเปล่าครับจากนั้นทุกคนยิ่งโฮใหญ่เลยนะครับจนพี่หนุ่มผมยาวก็ออกลูกเขินก็เลยได้บอกกับคุณภรรยานะครับว่าคุณกลับไปก่อนนะเดี๋ยวผมขอตัวทำงานก่อนจากนั้นคุณภรรยาก็เลยเดินออกไปส่วนพี่หนุ่มผมยาวก็เลยมานั่งทำงานต่อพอตกมาตอนเย็นนางเอกของเราก็อยู่บ้านกับคุณสามีนะครับระหว่างนั้นนางเอกของเราก็ได้เล่าให้คุณสามีฟังว่าวันนี้นะครับมีคนเอาข้าวกล่องมาให้คุณสามีที่ทำงานด้วยแล้วทั้งสองคนก็น่ารักกันมากเลยนะเดี๋ยวว่างๆฉันจะเอาไปให้คุณบ้างแต่ว่าคุณสามีก็ได้ปฏิเสธไปนะครับว่าถ้าเกิดวันไหนผมลืมเอาข้าวไปผมก็หากินในบริษัทก็ได้นะครับประหยัดเวลาไปตั้งเยอะคุณไม่ต้องมาใส่ใจเรื่องแบบนี้หรอกนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็ออกลูกน้อยใจนิดหนึ่งนะครับก็เลยได้บอกกับคุณสามีว่านานมากแล้วนะที่เราไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันวันหยุดเนี้ยเราออกไปเที่ยวด้วยกันดีไหมคุณสามีก็ได้ปฏิเสธไปนะครับว่าผมไม่ว่างหรอกวันหยุดเนี้ยผมจะออกไปทำโอทีคุณเองก็เข้านอนได้แล้วมันดึกมากแล้วนะจากนั้นทั้งสองคนก็เลยชวนกันเข้านอนหลับฝันดีนะครับถัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นวันใหม่นะครับวันนี้ก็จะเป็นวันงานเลี้ยงนางเอกแล้วก็พี่หนุ่มผมยาวกับเพื่อนๆที่ทำงานทุกคนนะครับก็เร่งทำงานเพื่อจะไปต่องานเลี้ยงในตอนเย็นระหว่างนั้นนะครับทางด้านหัวหน้าเนี่ยก็ได้บอกด้วยนะครับว่าให้ทุกคนนะครับรีบเคลียร์งานให้เสร็จแล้วก็เคลียร์งานให้เรียบร้อยด้วยนะเพราะว่าตอนเย็นไปกินเลี้ยงผมก็เลยอยากให้ทุกคนตั้งใจทำงานให้มันเสร็จภายในวันนี้นะครับซึ่งทุกคนก็ได้รับปากหัวหน้าไปนะครับพอตกมาตอนเย็นก็เป็นเวลางานเลี้ยงนะครับทางหัวหน้าเนี่ยก็ได้บอกไปว่าทุกคนสามารถกินได้เต็มที่เลยนะสั่งได้ไม่อั้นเพราะว่าทุกคนทำงานมาเหนื่อยทั้งปีแล้ว นางเอกแล้วก็เพื่อนๆที่ทำงานก็เลยได้ขอบคุณไปนะครับจากนั้นทุกคนก็เลยชวนกันชนแก้วนะครับแต่ว่าสักพักหนึ่งพี่หนุ่มผมยาวก็เลยได้บอกว่าผมขอตัวกลับก่อนจะได้ไหมพอดีผมเป็นห่วงภรรยาพอเพื่อนๆและก็นางเอกของเราได้ยินแบบนั้นนะครับก็เหมือนจากจะแกล้งพี่หนุ่มผมยาวนะครับก็เลยได้บอกว่างั้นนายก็ต้องกินให้มันเยอะกว่าเพื่อนนะถ้านายอยากจะกลับไวพี่หนุ่มผมยาวด้วยความที่อยากจะกลับอยู่แล้วนะครับก็เลยตามใจพวกเพื่อนๆจากนั้นก็เลยยกแก้วค่อนข้างจะหนักเลยนะครับแต่ว่าพอผ่านไปได้สักพักหนึ่งพี่หนุ่มผมยาวของเราเนี่ยก็ไม่ไหวนะครับก็เลยได้บอกกับเพื่อนๆนะครับว่าผมไม่ไหวจริงๆแล้วนะผมขอตัวกลับบ้านเลยได้ไหมแต่นางเอกของเราก็ได้บอกไปนะครับว่าฉันเป็นผู้หญิงฉันยังไม่อยากกลับเลยแต่พี่หนุ่มผมยาวก็ได้บอกไปนะครับว่าผมบอกภรรยาผมแล้วนะครับว่าผมจะไม่กลับดึกและผมจะไม่ดื่มเยอะทางหัวหน้าก็เลยได้บอกงั้นเอางี้ดีไหมถ้านายดื่มหมดขวดนี้เดี๋ยวฉันจะให้นายกลับซึ่งนางเอกกับเพื่อนๆก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่าถ้าหมดขวดนี้มันก็ค่อนข้างจะหนักแล้วนะครับพี่หนุ่มผมยาวด้วยความที่อยากจะกลับมันเองก็เลยกระดกจนหมดแก้วนะครับแล้วสักพักหนึ่งนะครับพี่หนุ่มผมยาวของเราเนี่ยก็ภาพตัดเลยนะครับหลับฝันดีคาโต๊ะนางเอกของเราก็เลยได้บอกกับเพื่อนทุกคนนะครับว่าหนูไปส่งเขาเองก็ได้นะเพราะว่าบ้านเขากับบ้านหนูอยู่ใกล้ๆกันซึ่งเพื่อนๆที่ทำงานคนอื่นก็เห็นด้วยนะครับก็เลยฝากฝังกับนางเอกของเราว่ารบกวนเธอด้วยนะจากนั้นนางเอกของเราก็เลยพาพี่หนุ่มผมยาวกลับบ้านนะครับซึ่งระหว่างทางพี่หนุ่มผมยาวของเราเนี่ยก็ได้ขอโทษนางเอกของเรานะครับว่าผมเป็นผู้ชายแท้ๆผมยังจะให้คุณมาส่งอีกนางเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะเพราะว่าคุณเองก็ช่วยกันทำงานตั้งเยอะนะทางพี่หนุ่มผมยาวก็เลยได้ขอบคุณนางเอกของเราไปนะครับแล้วสักพักหนึ่งนั่นเลยครับนางเอกของเราพาพี่หนุ่มผมยาวมาเปิดโรงแรมพอพี่หนุ่มผมยาวของเราตื่นขึ้นมานะครับก็เลยได้ถามว่าที่นี่ที่ไหนครับมันไม่ใช่บ้านผมนี่นะนางเอกของเราก็เลยได้บอกไปนะครับว่าคุณเนี่ยไม่ไหวหลับกลางทางฉันก็เลยพาคุณมานอนอยู่ที่โรงแรมเนี่ยเดี๋ยวคุณดื่มน้ำก่อนแล้วกันนะจะได้รู้สึกดีทางพี่หนุ่มผมยาวก็เลยได้ขอบคุณนะครับจากนั้นมันก็เลยได้ดื่มน้ำแล้วก็ได้บอกกับนางเอกของเรานะครับว่าผมขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วกันนะแต่ว่านางเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าตอนนี้มันก็ตีหนึ่งกว่าแล้วนะมันไม่มีรถหรอกคุณนอนที่นี่ก็ได้งั้นผมขอไปนอนตรงโซฟาแล้วกันนะครับแต่นางเอกของเราก็ได้บอกไปนะครับว่าคุณนอนตรงนี้แหละคุณรู้ไหมว่าฉันรอโอกาสนี้มานานมากพี่หนุ่มผมยาวของเราได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเลยนะครับก็เลยได้ถามว่าคุณหมายความว่ายังไงครับนางเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันแอบชอบคุณมากเลยนะฉันรอเวลาที่เราจะมีโอกาสอยู่ด้วยกันแบบนี้พี่หนุ่มผมยาวของเราก็เลยได้บอกนะครับว่ามันไม่ได้นะครับแบบนี้แต่ว่านางเอกของเราก็ไม่ได้สนใจนะครับเปิดอันติใส่นานเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับทางพี่หนุ่มผมยาวของเราก็โทรบอกคุณภรรยาว่าผมขอโทษด้วยนะครับว่าพอเดียวผมดื่มหนักไปหน่อยตอนนี้ผมก็นอนพักอยู่ที่โรงแรมทางคุณภรรยาก็เลยได้ถามนะครับว่าคุณไปพักกับใครพี่หนุ่มผมยาวก็เลยได้บอกนะครับว่าคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะผมพักอยู่คนเดียวคุณเองก็นอนได้แล้วจากนั้นพี่หนุ่มผมยาวก็เลยขอตัววางสายนะครับนางเอกของเราก็เลยเดินเข้ามานานเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับพอตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตอนเช้านะครับคุณภรรยาก็ได้โทรหาแต่ว่าพี่หนุ่มผมยาวของเราก็ไม่ได้รับสายนะครับเพราะว่านางเอกของเรากำลังจะเปิดอันตินั่นเองนานเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาแล้วก็ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ